สวัสดีครับผมช่างต้อมวสินเพชรบุรีนะครับผมโรงกลึงช่างต้อมวสินเพชรบุรีครับ วันนี้ก็ทำฝา 110i 2021 รีวิวให้ลูกค้านะครับ ส่งมาเป็นชุดนะครับผม55ชัก5นะครับวาล์วโต ดันโลนะครับผมตีปอกลูกแข็งนะครับ ตอนนี้ทำฝาอยู่ครับผม ลูกค้าโอนเงินมาเมื่อวานนะครับวันนี้เสร็จนะครับผมส่งกลับให้เลยนะครับ ก็งานอะไรด่วนให้ทุกชิ้นนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนช่วยงานแล้วครับ งานก็จะเร็วๆหน่อยนะครับ ดูฝาก่อนครับ ฝาตัวนี้ก็นะครับ เป็น 2021 นะครับช่วงชัก 47 ลูกเดิมก็ 47 นะครับผม <laughs> วาล์วเล็กนะครับ วาล์ว23 20 นะครับผม เปลี่ยนเป็น 27 23 นะครับผม ID ใหญ่กว่า 4 ไอเสียใหญ่กว่า 3 นะครับลูก 55 นะครับจากเดิมนะครับลูก 47 นะครับเปลี่ยนเป็นลูก 55 เลยนะครับผมขึ้นมา 8 มิล นะครับช่วงชักเพิ่มอีก 5 นะครับ จาก 47 บวก 10 เข้าไปเป็น 57 ไปเลยนะครับชัก 5 งงไหมทำไมถึงคำนวณเป็น 10 ก็ลูกสูบขึ้นลงนะครับเรื่องของหลอด ratio หรือว่า ratio นะครับผม ก็จะของเดิมนะครับง่ายๆคือว่าของเดิมลูก 47 ชัก 47 นะครับผมชักยาวอะไรประมาณนี้ นะลูก 47 ชักยาว ก็ ช่วงชัก ขออภัยครับช่วงชักจำผิดไม่ใช่ 47 นะครับผม ช่วงชักตัวนี้จำไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น 125 มันอยู่ประมาณ 57 58 นะ 57.9 58 110i ก็ อยู่ประมาณ 55 56 นะครับผมช่วงชักไม่ค่อยได้ไอ้นี่เลยนะครับทำแต่ฝากับลูก นะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงใครเอามายืดชักก็ ยืดชักเพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็อันนี้นะครับฝานะครับอย่างที่บอกนะว่า รู้สึกว่านะครับตัวนี้ลดช่วงชักน่าจะอยู่ที่ 63 มิลนะครับ เบื้องต้นให้ข้อมูลไปผิดนะครับแต่ลูกสูบเนี่ย47 มิลนะครับ47นะครับช่วงชัก 63 มิลนะครับ 63.1 นั่นแหละ63 มิลนะครับประมาณเนี้ยนะครับชักขึ้นไป5ครับก็บวกลบเลย นะครับบวกไปเลย10นะครับชัก5ขึ้นลงเป็น10นะครับจาก63ก็เป็นนะครับ73นะครับซึ่งรถเวฟธรรมดาบ้านเราช่วงชักอยู่แค่50กว่านะครับตัวนี้เขาทำมาลดขนาด ลูกสูบนะครับลูกสูบ โดยเริ่มต้นเนี่ย100 110เนี่ยลูกสูบเขาจะเริ่มต้นที่50มิลนะครับทาง Honda นะครับผม50มิลนะครับ125เป็น 52.4 นะครับ58ไปนู่นเลยนะครับโซนิก58ลูกใหญ่ช่วงชักสั้นนะครับ ทีนี้นะครับเขาเพิ่มช่วงชักเป็น63นะครับลูกเป็น47นะครับคำนวณแล้ว cc ก็ตกอยู่ประมาณ107 108 109 cc นะครับแล้วแต่จะใส่พาย r กำลัง2 14 14.16 หรือว่า 1614 แล้วแต่จะใส่เลขคาดเคลื่อนกันนิดนึงนะครับในการหารนะครับพาย r กำลังสองก็คือรอบเครื่องยนต์ดูดอัดระเบิดคาย4รอบ4จังหวะได้กำลังงานนะครับผม1งานนะครับขึ้นลงนะครับก็เป็น4จังหวะ ทีนี้นะครับก็จะบอกว่า จากลูกนะครับ47ขึ้นมานะครับเป็น55นะครับเพิ่มลูกมา8มิลนะครับเพิ่มช่วงชักมา10มิล นะครับ ลูก55ช่วงชักจาก63นะครับ63ขึ้นไป10มิลก็เป็น73นะครับทีเนี้ยช่วงชักก็มากกว่าลูกนะครับก็คือลูกเนี่ยแค่55ช่วงชักนะครับ73เลยของเดิมลูก47ช่วงชัก63นะครับ CC นะครับผมก็จะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เราขับรถ110 cc ก็จริงนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ที่เรา modify เพิ่มเนี่ย มันไม่ใช่110แล้วนะครับมันอาจจะเป็น ภายนอก110แต่ด้านในได้ขยาย cc หมดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ cc ยังไม่ได้คำนวณแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือ รถตัวนี้นะครับ การสูบเขาก็เล็กนะครับผมถ้าเราทำลูกขนาดนี้ วาล์วขนาดนี้การสูบทนไม่ไหวแน่สลัก12นะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับใส่เป็นสลัก13ไปเลยใส่ก้านเวฟ100ไปเลยนะครับเวฟ100ก็ได้ดีมก็ได้ หรืออยากได้ประเก็นเยอะก็125ก็ได้ นะครับผมก็จะทนทานกว่านะครับสำหรับข้อเหวี่ยงนะครับผม ก็ตัวนี้เครื่องยนต์ถ้าภาษา คนที่ว่ามีอายุหน่อยที่เคยคุยกันนะครับก็จะ พูดในเรื่องของ หลักการนะครับก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นระบบ under square นะครับผมก็คือ ช่วงชักมากกว่าลูก นะครับช่วงชักมากกว่าลูก ถ้าเป็น square ก็คือลูกกับช่วงชักเท่ากันนะครับ ถ้าเป็น over square นะครับก็คือโซนิกนี่แหละลูกใหญ่แต่ว่าช่วงชักสั้น CC ก็เลยน้อยครับโซนิกลองทำชักยาวสวนเข้าไปครับ CC ก็ล้นแน่นอนนะครับ CC เยอะแน่นอนนะครับตอนนี้ก็เป็นงานอะไรนะครับคร่าวๆที่ว่าเป็นชุด kit ลูกค้าส่งมาทำนะครับก็วิ่งได้แน่นอนครับ คำนวณให้นิดๆหน่อยๆนะครับไปประกอบล้างทากาววิ่งได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับหัวฉีดนะครับฉีดหลังใบวาล์วอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เปิดวาล์วนะครับเปิด port มาครับหัวฉีดฉีดเข้าหลังใบวาล์วเลยถ้าตัวเก่าจะฉีดที่คอทางนี้ ฉีดข้างหน้าข้างหลัง นะครับมาออกหน้าใบวาล์วมาออกหลอดวาล์วตัวนี้เขาก็ออกแบบมาฉีดนี่เลยออกหลังวาล์วเลยนะครับ รถใหม่ๆมันถึงลงแคมตัวเดียววิ่ง104 105นะครับผมตัวนี้นะครับแต่ว่าไมล์แข็งครับดูไม่ได้ครับแช่ยังไงก็อยู่100 110ครับ ตัวนี้ครับหลังวาล์วท้ายวาล์วนะครับจากเดิมนะครับก็เพิ่มมาให้2มิล นะครับ2มิลนะครับสปริงซ้อนใน เอาได้เลยนะครับหลังวาล์วก็ทำฐานให้แล้วนะครับใส่สปริงใหญ่ได้นะครับแกนวาล์ว 4.5 เท่าเดิม นะครับก็ไปล้วง port เปิด port เอาได้เลยนะครับผมฝานี่ก็จัดให้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรื่องของ Ratio นะครับหรือ load ratio ก็คือมุมงัดของก้าน นะครับเดี๋ยวทำให้เห็นภาพเลยดีกว่า บางคนเขาคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็คือลูกสูบสมมุติตรงกลางเป็นเสื้อสูบนะครับอันนี้เป็นข้อเหวี่ยง ลูกสูบอยู่ตรงนี้นะครับเรื่องของมุมงัดนะครับ ช่วงชักเยอะก็จริงแต่ว่าก้านมันยาวนะ ก้านมันไม่สั้นเหมือนพวกปลาวานนะครับผมเหมือนพวก125 LED ปลาวาน นะครับแล้วลูกก็เล็กนะครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่55มิลนะครับเรื่องของมุมงัดนะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ข้อเหวี่ยงตัวนี้โต โตเยอะเลยแหละนะครับก็ถึงทำก้านมายาวๆถ้าเกิดว่าข้อเหวี่ยงเล็กก็ใส่ก้านสั้นคอก้านจะติดข้อเหวี่ยงนะครับเรื่องของ load ratio นะครับนี่ครับ ช่วงชักไป73นะครับลูก55นะครับ ก้านก็ยาว97นะครับถ้าเป็นก้านเว็บร้อยนะถ้าเป็น125ก็101นะครับ เรื่องของ load ratio ratio นะครับที่ว่านี่ก็คือไอ้มุมนี้แหละเขาเรียกว่า load ratio ratio นะครับถ้าผิดถูกขออภัยกูรูผู้รู้ผู้มีวิชาทั้งหลายนะครับก็ชี้แนะนำแก้ไขด้วยนะครับผม จะได้เจอทางสว่างกันครับ ก็เนี่ยมุมงัดเนี่ยลูกสูบก้านเนี่ยจะวิ่งอยู่แค่ตรงกลางอย่างนี้นะปลายก้านอ่ะ มันจะไม่ขึ้นลงแบบนี้เหมือนข้อเหวี่ยงนะ มันจะอยู่กับสลักลูกสูบจะวิ่งลงอย่างนี้แต่ช่วงมุมเนี่ยแหละครับที่ข้อเหวี่ยงหมุนลงมาหมุนขึ้น หมุนลงมาหมุนขึ้นหมุนลงมาหมุนขึ้นนะครับผมตูดมันจะกระดกอย่างเดียว นะครับตูดมันจะกระดกอย่างเดียวช่วงนี้แหละเขาเรียกว่า ratio หรือ load ratio นะครับปลายก้านเนี่ยมันจะอยู่กับลูกสูบวิ่งแค่ตรงๆอย่างนี้นะครับตูดกระดกนะครับก็ถ้าเราชักเยอะนะครับมันก็จะขึ้นไปเยอะ ลงมาเยอะนะครับแต่ถ้าเราชักน้อยนะมันก็ขึ้นน้อยลงน้อยตามข้อเหวี่ยงที่ว่าหมุน ตามวงสวิงข้อเหวี่ยงนะครับ ถ้าคิดกันเล่นๆนะครับ ลูก55ผนังกระบอกสูบ55มิล นะครับ55มิลก็คือเท่าเบ้าฝาที่เราจิกเนี่ย55นะครับช่วงชักนะครับประมาณ70กว่ามิล นะครับช่วงชักอะมากกว่า ช่วงชัก73นะครับมากกว่ากระบอกสูบ55เกือบ20เลย นะครับตกประมาณเท่าไหร่อ่ะ55กับ73ตกประมาณเกือบ10กว่ามิลเกือบ20มิลนั่นแหละนะครับประมาณเหลือ17ได้ไหม นะครับคำนวณถูกไหม ก็เหลือประมาณ18นะครับไม่ใช่17 18มิลนะครับ ช่วง load ratio นะครับ ของเดิมนะครับมันอยู่ประมาณ16นะครับเพราะว่าลูก47ช่วงชัก63นะครับช่วง สวิงของมันนะครับช่วง load ratio เนี่ยครับก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับผมก็อันนี้เป็นความเข้าใจแบบบ้านๆของผมนะครับที่ว่าไม่ได้ค่อยมีสูตรคำนวณอะไรนะครับเวลาทำนะครับดูความเหมาะสมอย่างเดียวเลยนะครับว่าถ้าเกิดลูกเล็กเนี่ยชักเยอะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราผ่าปอกเยอะเว้าปอกเยอะนะครับมุมงัดเยอะแต่ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมานี่ ปุ๊บนะครับปอกก็ไม่ต้องผ่าเยอะนะครับเพิ่มลูกเพิ่มชักขึ้นมามันก็สมดุลกันนะครับผมก็คำนวณจากของเดิมนะครับก็คือเอาลูกสูบนะครับกับระยะชัก นะครับผมมันลบกันแค่นั้นเองนะครับก็ดูว่า มุมมันเท่าไหร่ของเดิมมุมมัน16นะครับ ยืดชักเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็เพิ่มลูกเข้าไปนะครับมุมหลอดเรโชมันก็18อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คำนวณให้มันใกล้เคียงกัน นะครับไม่ให้มันหนีกันเยอะนะครับมันจะได้ทั้งอึดทั้งทนด้วยนะครับก็สนใจส่งอะไรมาทำได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ